ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมช่องไดโดแดงนะครับ วันนี้เราจะมาแจกสัตว์กันนะครับ แจกสัตว์เป็นเจ้าตัว เอ่อ เรียกว่าตัวอะไรอะ เป็นแมวแมวใส่ชุดอวกาศนะครับท่านผู้ชม เป็นระดับ Dark Matter ด้วยนะครับท่านผู้ชม สิบเอ็ด บี เลย นะครับ เนี่ยนะครับ อ่าสำหรับใครที่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าวิธีแจกสัตว์ยังไง แจกสัตว์มันแจกยังไงก็ไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับท่านผู้ชม อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ Enchant Forest กัน วันนี้เราจะมา ดูว่า คอลเลกชันเรามีเท่าไหร่โอ้อีกแค่สี่สิบตัวเองนะครับท่านผู้ชม เราก็ เราก็จะมีคอลเลกชันที่ว่าใส่สัตว์ได้แปดตัวแล้ว ยังกับคนซื้อ game pass น่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะ ทำยังไงดี งั้นเดี๋ยวเออพอทำคลิปแจกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปสุ่มสัตว์บ้างดีกว่า มาสุ่มสัตว์ในตู้เขาเรียกว่าตู้อะไรอะ ตู้เอเลี่ยนนะครับมันไม่ใช่สิมันชื่อว่าตู้ Planet Egg มันชื่อว่าตู้ Planet Egg นะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับตอนนั้นเนี่ยผม ก่อนหน้านี้ผมไปสุ่มตู้นี้มาผมได้เจ้าตัวนี้มาด้วย นี่เจ้าตัวนี้เลย นี่นี่นี่ เนี่ยครับท่านผู้ชมผมได้ตัวนี้มาอย่างโหดเลย อ่ะงั้น งั้นเดี๋ยวเรา ทำยังไงดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมกำลัง F เออกำลังฟาร์มฟาร์มเพชรเอออยู่นะครับท่านผู้ชม วิธีฟาร์มเพชรแบบนี้มันได้เพชรเยอะจริงๆ ตอนนี้ก็มีคนเพิ่มมากขึ้นเยอะเลย อ่างั้นเดี๋ยวผมเอา เอาเจ้าตัวนี้ออกดีกว่านะครับตัวนี้เป็นเป็น magnet ผมไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น diamond นะครับท่านผู้ชม อ่างั้นเราอ่าหา diamond V Diamond V Diamond V อาจมีเสียงรบกวนด้วยนะครับท่านผู้ชม อ่า Diamond V มีแต่ Diamond ไอ วี ก็ใช้ก่อนแล้วกันครับใช้ทดแทนได้ Diamond V ผมน่าจะใช้ไปหมดแล้วล่ะ โอเคนะครับ งั้นเราจบคลิปไปเพียงแค่เท่านี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชม งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ยหันผิดด้านอ่ะเราต้องหันไปด้านนี้ เออด้านนี้แหละ โอเคงั้นเราจบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้ดีกว่านะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย เอ้ยกดผิดปุ่ม